คุณเคยสงสัยไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินทำอย่างไร ถึงสามารถก้าวขึ้นมาสู่จุดที่หลายคนใฝ่ฝันได้ ความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียวแต่เป็นผลมาจากจิตวิทยา และการกระทำที่สม่ำเสมอหากคุณอยากรู้จักเจ็ดหลักการที่คนรวยใช้ในการสร้างและรักษาความมั่งคั่งอย่าพลาดคลิปนี้เพราะมันอาจเปลี่ยนมุมมองและชีวิตของคุณได้หนึ่งคิดแบบ เจ้าของไม่ใช่ผู้ตาม ความมั่งคั่งเริ่มต้นที่วิธีคิดคนที่ร่ำรวยมักมีมุมมองว่า ฉันสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการได้ แทนที่จะคิดว่า ฉันแค่ทำตามสิ่งที่มีอยู่แล้ว การคิดแบบเจ้าของหมายถึงการมองหาโอกาสใหม่ๆ และลงมือทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ อาจมองข้าม เช่น มองเห็นปัญหาในชีวิตประจำวัน และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ยกตัวอย่างเช่น คนที่เริ่มขายสินค้าออนไลน์ ในช่วงที่ยังไม่มีใครเชื่อว่าอินเทอร์เน็ต จะเป็นช่องทางการขายสำคัญหากคุณฝึกที่จะมองสิ่งรอบตัวแบบนี้โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งจะมาหาคุณเสมอ สอง มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คนรวยไม่เคยหยุดเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทักษะใหม่ๆ เทคโนโลยีหรือความรู้ทางการเงินการลงทุน และธุรกิจ พวกเขามองว่าความรู้คือเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง เช่น การเรียนรู้วิธีจัดการเงินลงทุนในตลาดหุ้น หรือการทำความเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในตลาดใหม่ๆ ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองทำให้พวกเขาได้เปรียบในทุกสถานการณ์ สาม สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ เน็ตเวิร์กที่ดี เครือข่าย หรือการมีคนรอบข้างที่สนับสนุน และช่วยเหลือกันเป็นอีกปัจจัยสำคัญของความสำเร็จคนที่ร่ำรวยมักจะสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนที่มีวิสัยทัศน์ และมองหาความร่วมมือเพื่อพัฒนาธุรกิจการรู้จักคนที่ใช่ไม่เพียงช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจแต่ยังช่วยให้คุณเข้าถึงคำแนะนำหรือข้อมูลที่มีค่าในเวลาที่สำคัญ สี่ มีวินัยทางการเงิน คนรวยไม่ได้รวยจากการหาเงินอย่างเดียว แต่รวยจากการจัดการเงินอย่างชาญฉลาดหลักจิตวิทยาของพวกเขาคือการรู้จักเก็บก่อนใช้และใช้เงินไปกับสิ่งที่ส่อร้างผลตอบแทน เช่นการลงทุนในทรัพย์สิน ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น หรือการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง หากคุณต้องการก้าวสู่ความมั่งคั่งการเริ่มต้นจากการบันทึกรายรับ รายจ่ายและวางแผนการเงินจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของการเงินได้ชัดเจนขึ้น ห้า มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนไม่ใช่จุดสิ้นสุด คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินไม่ได้เป็นคนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่สามารถเรียนรู้จากความล้มเหลว และกลับมาพร้อมกับแผนใหม่ ที่ดีกว่าเดิม พวกเขาไม่มองว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งเลวร้ายแต่เป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาตัดสินใจได้ดีขึ้นในอนาคต หก กล้าที่จะออกจาก comfort zone ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำสิ่งเดิมๆ คนที่ร่ำรวยมักจะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ ที่มีความเสี่ยงแต่มีโอกาส ให้ผลตอบแทนสูงเช่น การลงทุนในธุรกิจที่กำลังเติบโตหรือการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครกล้าทำการออกจาก comfort zone เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความมั่นใจ และการเตรียมพร้อมแต่ผลลัพธ์ที่ได้มักจะคุ้มค่า เจ็ด ให้ความสำคัญกับสุขภาพและจิตใจ สุดท้ายนี้คนที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง จะไม่ละเลยสุขภาพของตัวเอง เพราะพวกเขารู้ว่าพลังงานและสมาธิในการทำงานขึ้นอยู่กับร่างกาย และจิตใจที่แข็งแรงการออกกำลังกายเป็นประจำการพักผ่อนให้เพียงพอ และการฝึกสมาธิช่วยให้พวกเขาจัดการกับความเครียดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ หากคุณนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันผมเชื่อว่าคุณเองก็สามารถสร้างเส้นทางไปสู่ความมั่งคั่งได้เช่นกันอย่าลืมกดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้ทอ กูวันครับ